มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อู๊ยแซ่บมุมนี้ของแฟนหนุ่ม เดือดออกโรงป้องดิวอริสรา กลายเป็นประเด็นสุดแซ่บร้อนระอุแข่งกับอากาศกันเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเบลบุษยาตั้งภากร ลูกสาวของพันตำรวจโทพันยินตั้งภากร กับนักแสดงสาวสวยดิวอริสราที่สาวเบลเองได้โพสต์ IG Story เกี่ยวกับข้อความแชทของแฟนสาวหล่อที่ได้ทักไปหานักแสดงสาวสุดแซ่บดิวอริสรานะคะ อ้างประมาณว่าสาวดิวชอบหาเรื่องคนอื่น โทรฟ้องคนอื่น ล่าสุดนะคะ Story IG ของสาวเบลได้เคลื่อนไหว แชร์วีรกรรมของนักแสดงสาวอีกครั้ง โดยมีการแคปข้อความจาก Direct ชาวเน็ตทักมาหา พูดถึงวีรกรรมนักแสดงสาวมาลง Story IG อีกหลาย Story นะคะ พร้อมทางได้ประกาศผ่านโพสต์ว่า จะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นให้หมด #คนจริงใครปลอมก็เตรียมแถให้ถูก ในขณะเดียวกันทางด้านฝั่งของสาวดิวก็ได้เคลื่อนไหวด้วยการรีโพสต์แชร์สตอรี่ที่เพื่อนๆต่างโพสต์ ส่งกำลังใจถึงเธอจำนวนมาก รวมไปถึงเซบาสเตียนลี แฟนหนุ่มของเธอที่ได้โพสต์ว่า ไม่อยากจะลดตัวมาหรอกนะ แต่ก็โอเค 1. ที่บอกว่าแฟนผมไม่ชอบ LGBT มันเป็นเรื่องตลก เพื่อนรักบางคนของเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของความแตกต่างและก็สวยงามนี้ 2. ที่บอกว่าเธอคบแต่ผู้ชายที่รวย ขอบคุณสำหรับคำชม ใช่คนที่ประสบความสำเร็จบางครั้งก็อยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าพวกเขานั้นเหมือนกัน 3. ที่บอกว่าเธอเก็บเงินจากทริปที่ผมพาเธอไป ผมกับเธอเป็นคนที่มีน้ำใจมากกับเพื่อนๆ ซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็เป็นพวกที่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน และก็มีความภูมิใจในตัวเอง ไม่ใช่คนเอาเปรียบใคร และก็จ่ายเป็นบางครั้ง นี่ก็ผิดด้วยหรอ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ